สวัสดีครับ ผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ตอนที่เราลืมเนี่ยทำยังไงจะให้มันเกิดสภาวะคิดได้คิดออก เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ เมื่อวานนี้นะครับตอนเช้าหลังจากที่ ผมลากยาวกับโค้ชตุ๊กตาทำคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตเสร็จนะครับโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ได้ฝึกฝนจิต ในการจดจ่อสิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับเป็นความท้าทายมากๆเลยเวลาที่เราต้องจดจ่อกับสิ่งที่เราจะทำแบบต่อเนื่อง 30 วันทั้งความรับผิดชอบทั้งการทุ่มเทแล้วก็การ สละเวลาที่เราจะเลือกทำสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวนะครับแต่ในระหว่าง 30 วันเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแทรกเข้ามาเราก็ต้องจัดระเบียบชีวิตเพื่อที่จะหาเวลาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่านี่คือเงื่อนไขของความสำเร็จนะครับคนที่บอกว่า อยากประสบความสำเร็จแล้วรู้ด้วยว่าต้องทำอะไรแต่หาเวลาทำไม่ได้อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยในการที่จะทำให้คนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะดังนั้นเวลาที่เรารู้ว่าอะไรที่มันสำคัญ มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาแหละชีวิตนะครับเดี๋ยวเกิดเรื่องนั้นเดี๋ยวเกิดเรื่องนี้แทรกเข้ามาหน้าที่ของเราคือโฟกัสโฟกัสแล้วก็โฟกัส หาเวลาเพื่อที่จะทำเรื่องที่สำคัญที่สุดให้จงได้ครับ หลังจากที่ภารกิจในการทำคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตนะฮะเสร็จสิ้นลง เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่โหตื่นมาเช้ากว่าทุกวันเพราะว่าได้นอนเร็วๆนะครับก็ตั้งใจว่า จะขับรถนะครับไปซื้ออาหารหน้าปากซอยเลยถัดไปมีข้าวมันไก่มีข้าวหมูแดง ร้านไหนอร่อยโอ้โห เช้าๆเนี่ยกินอาหารอร่อยเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับที่เอาไว้ตระเวนขับแถวๆบ้านนะครับเพราะว่าที่จอดรถมันไม่ค่อยมีนะพอคิดได้ดังนั้นนะครับผมก็แต่งเนื้อแต่งตัวลงมาข้างล่างนะครับเตรียมพร้อมทุกอย่างพอลงลิฟต์เสร็จปุ๊บมาที่หน้าคอนโด ก็หยิบลูกกุญแจมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วก็กดสวิตช์แต่นี้เขาจะมีสวิตช์เหมือนรถยนต์เลยนะกดปุ๊บมอเตอร์ไซค์จอดตรงไหนมันก็จะดังต๊ดๆนี่ พอมาถึงปุ๊บก็ทำเท่เลยกดปุ๊บ เงียบเอ๊ะทำไมมันเงียบ <laughs> สักแป๊บหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่ง เงียบ ผิดสังเกตคราวนี้ผมตะเวนกวาดสายตามองไปรอบๆเลยหารถมอเตอร์ไซค์นะครับปรากฏว่า ไม่มีครับ โอ้โห มอเตอร์ไซค์เราอยู่ไหน ตอนนั้นเองนะครับ กระสุนความคิดลบเนี่ยมันถูกยิงออกมาจากจิตใต้สำนึกของเรา ที่มันสั่งสมประสบการณ์เลวร้ายเอาไว้เนี่ยความคิดลบเกิดขึ้นทันทีเลยมันหายแน่นอนก็มันไม่เห็นไงมอเตอร์ไซค์ก็คงต้องหายแหละ2หรือว่ารปภ.เอาไป เขาจะเอาไปทำไม มันไม่มีแบบมาล็อกล้อหรือว่ามอเตอร์ไซค์เราก็ใหม่ๆไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งเป็นซากอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เห็นไหม สภาวะที่เราตกใจมากๆเนี่ยนะโอ้โหความคิดลบที่มัน ไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นในสภาวะนั้นแบบเยอะมากแล้วก็แบบคิดลบได้ ร้ายแรงมากๆเลยนี่เป็นเหตุผลนะครับที่เราต้องฝึกจิตเพื่อที่จะรับมือตอนนี้แหละไอ้ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไอ้ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เพราะถ้าคุณมีความสามารถในการรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันและทำให้จำนวนความคิดลบที่มันเกิดขึ้นในสภาวะที่เราตกใจเนี่ย ยิ่งตกใจน้อยปริมาณของความคิดลบมันจะเกิดขึ้นน้อยแล้วก็มันจะลบไม่เยอะนะครับทำให้เรามีพื้นที่ในการที่จะเสาะแสวงหาความจริงหรือที่เราเรียกว่าการตั้งสตินั่นเองครับ คราวนี้ พอเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับผมก็มองไปรอบๆนะ น่าแปลกใจที่จิตมันตกใจ มันตกลงมาเยอะมันมีช่วงที่รับแรงกระแทกเร็วขึ้นนะครับวุบแล้วมันก็ขึ้นมาอันนี้คือสภาวะตั้งสติถามว่าสภาวะนี้เกิดได้อย่างไรเกิดจากการฝึกฝน ในคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตเลยนะครับใช้ชีวิตแล้วก็ปล่อยไปตามความคิดปล่อยไปตามสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับจิตก็จะขึ้นขึ้นลงลงไม่มีกล้ามเนื้อของจิตในการที่เราจะ แบกรับสภาวะต่างๆนะครับ ท่านผู้ฟังครับ จิตใจของเราเนี่ยทำงานร่วมกันกับสมอง ตลอดเวลา30วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตที่ผมทำคอร์สแล้วก็ร่วมฝึกฝนกับทุกคนทุกท่านนี่นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือการอยู่กับตัวเอง มีการเข้าเงียบมีการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับการทำสมาธิอย่างต่อเนื่องเนี่ย เปรียบได้กับการออกกำลังกายครับท่านผู้ฟัง ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันนี้นะครับ กล้ามเนื้อมันก็จะเกิดขึ้นในร่างกายของเรา กล้ามเนื้อนี่นะครับมันรองรับแรงกระแทกทำให้กระดูกของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยาวนานแล้วก็แข็งแรงกล้ามเนื้อยังช่วยเผาผลาญน้ำตาลทำให้มีระดับน้ำตาลที่มันคงที่ สติสมาธิก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกบ่อยๆนี่นะครับ มันเอาไว้รองรับสถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดนะอย่างที่ผมได้เผชิญอยู่ขณะนี้นะครับ พอฝึกจิตมา 30 วันอย่างใจจดใจจ่อนี่นะครับ พอพ้นปุ๊บก็ไม่น่าเชื่อว่า โอ้โห จะได้เจอบททดสอบ จะได้สอบ final เร็วขนาดนี้นะครับ ตกใจครับ หารถไม่เจอ แต่มันก็ตกใจแป๊บเดียวสติมันก็ฟื้นขึ้นมาเร็วมาก แล้วจังหวะนั้นเอง ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือ มันมีความคิดหนึ่งแทรกเข้ามา ความคิดนั้นบอกว่าให้ลองเดินไปหน้าหมู่บ้าน นะครับ โอ้โห ผมก็ ปักใจเชื่อว่า มอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้ไปไหนแน่นอน เพราะผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้ทั้งวัน ผมไม่ได้ออกไปไหน นะครับ คือมันลืมอ่ะ มันลืมไปเลยว่าเราทำอะไรไว้เมื่อวานนี้ เพราะว่า ใจที่มันแบบจดจ่อกับการทำงานมาตลอดเนี่ยนะครับ มันทำให้มันไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องอื่นนะครับ มันก็จะจดจ่ออยู่กับงานจนเราลืมสภาวะต่างๆ สิ่งรอบตัวไปนะครับ เอาละพอมีความคิดเกิดขึ้นว่าให้เดินไปหน้าหมู่บ้านนะครับ ผมก็ลองเดินไป เดินไปทั้งอย่างนั้นล่ะ เดินไปทั้งที่ไม่เชื่อ เดินไปทั้งที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นสภาวะสำคัญสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ย บางทีมีไอเดียอะไรเข้ามาเนี่ย มันดูเหลือเชื่อ มันดูไม่น่าเป็นไปได้ มันดูแบบ มหัศจรรย์เกินไปในการที่จะเดินไปในทิศทางนั้น หรือทำในแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเราฝึกจิตในการที่จะเชื่อมต่อกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล จนเรารู้สึกคุ้นเคยกับความรู้สึกที่ได้รับการ ถ่ายทอดจากอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะแยกออกว่าอะไรเป็นความคิดของตัวเราเองแบบมโนเองคิดเองเออเอง อะไรเป็นสิ่งที่ถูกส่งมาจากอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล มันจะแยกออก มันจะเป็นสภาวะที่คนที่ฝึกเท่านั้นจะแยกสภาวะนี้ออกนะครับ ผมก็รู้สึกว่า สภาวะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าลองเดินไปหน้าหมู่บ้านดูนะครับ ผมก็เดินตามไป ระหว่างที่เดินตามไปเนี่ย สังเกตได้ว่าจิตมันก็ไม่ได้แบบว่าตกอกตกใจจนแบบขาดสติเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่จะฝึกฝนจิตนี่นะครับ มันก็อยู่ในสภาวะที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันรับได้ มันยอมรับได้นะครับ ก็เดินไปหน้าหมู่บ้านนะครับ เดินไปก็ไม่คิดว่ามันจะมี คือมีก็ดี มันดีอยู่แล้วล่ะครับ แต่ถ้าเดินไปไม่เจอรถโอเค เราก็ยอมรับความจริง แล้วก็แก้ปัญหาเป็นเปราะๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้พอเดินเดินไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีที่จอดรถอยู่หน้าหมู่บ้าน บังเอิญ ปกติเนี่ยจะมองเห็นแต่ระยะไกล ดันมีรถกระบะคันหนึ่งโอ้โหแกก็มาจอดบังที่จอดรถนะครับที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระบะนั้นก็ตูดยาวซะด้วยแต่ที่เราเห็นจากระยะไกลมันก็ต้องลุ้นอีกนะโอเคก็ต้องลุ้นด้วยความสบายใจคือ ไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนเรายอมรับความจริงได้ทั้งดีใจแล้วก็ยอมรับความจริงได้ พอเดินไปใกล้ๆใกล้ๆเอ้า โอ้โหเห็นมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ฟังครับมันลืมสนิทไปเลย มันลืมมอเตอร์ไซค์ทั้งคันนะมันไม่ได้แบบลืมธรรมดา เราก็แบบอุ๊ยเราจะลืมแล้วได้ขนาดนี้ก็เลยนึกออกว่า เมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาซื้ออาหารกิน หน้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นมีความสุขเพลิดเพลิน และขากลับเดินกลับเดินเข้าไปที่ตึก มอเตอร์ไซค์ก็จอดไว้หน้าหมู่บ้านจอดไว้อย่างนั้นแหละนะโอ้โหมันเป็นสภาวะที่ มันลืมสุดๆเลย คราวนี้สภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนเช่น เรามีสภาวะที่กำลังทำอะไรอยู่และเราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำนะถ้าสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและจิตยอมรับว่าเรื่องนั้นสำคัญจิตจะจดจ่อจนกลายเป็นเนื้อเดียวแล้วจิตจะไม่ได้ไปโฟกัสกับเรื่องอื่น คือพอไปทำอะไรเนี่ย เขาจะรีบลืมนะผมใช้ประโยคแบบบ้านๆแล้วกันรีบลืมแต่จริงๆจิตไม่ได้ลืมหรอกนะครับแต่ให้เราเข้าใจกันพอเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่มันไม่ได้จดจ่ออยู่กับความสำคัญไม่ใช่เรื่องที่มันสำคัญที่เราจดจ่อ จิตเขาจะอยู่กับเราในขณะที่เราทำสิ่งนั้นอยู่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับพอถึงเวลาเรากลับมาทำงานจดจ่อตรงนั้นพลังการจดจ่อและความจำทั้งหมดมันจะไปอยู่ในสิ่งที่เราจดจ่อ มันเป็นพลังที่มันจะก่อให้เกิดความสำเร็จดังนั้นสิ่งรอบตัวเนี่ยนะครับมันก็จะอะไรล่ะไม่ได้ไปจดจ่อ จักรวาลหรือว่าอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ก็คงจะสอนผมนะฮะให้มองว่าโอเคเรามีพลังจดจ่อในสิ่งที่เราต้องการจะทำเป็นเรื่องดีแต่เราต้องใส่ใจในรายละเอียดสิ่งรอบตัวด้วยไม่อย่างนั้นนะครับเราคงเคยเจอเรื่องราวจากภาพยนตร์หลายเรื่องที่เราเคยดูว่า เวลาที่สามีหรือภรรยา คนใดคนหนึ่งเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากๆทุ่มเทจดจ่อเรื่องงานทั้งหมดแต่ลืมความสำคัญของคนรักและครอบครัวมันก็เรื่องเดียวกัน ลืมมอเตอร์ไซค์ <laughs> ลืมคนรักลืมวันเกิดลืมอะไรและภาพยนตร์ก็มักจะแสดงออกให้เราเห็นแบบนี้แต่ตอนที่เราได้เจอสภาวะแบบนี้จริงๆเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคการฝึกฝนของเราเนี่ยต้องไปอีก step หนึ่งก็คือเรื่องงานที่มันสำคัญมันก็สำคัญแต่เราต้องใส่ใจรายละเอียดของชีวิตนั่นหมายความว่าเราต้องมีสติกับช่วงเวลาทุกช่วงของชีวิตนอกเหนือจากนั้นนี่นะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆก็คือว่า ในช่วงเวลาที่ ลืม ในช่วงเวลาที่ตกใจโห รถมอเตอร์ไซค์เคยจอดตรงนี้ มันหายไปไหน ช่วงเวลานั้นแหละครับเป็นช่วงเวลาที่ จิตที่อยู่ในสภาวะตกต่ำเนี่ยโอ้โหมันจะไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ เลวร้ายต่างๆที่เคยประสบมา แล้วกระสุนความคิดลบเหมือนในหนังเรื่อง Matrix เนี่ยที่นีโอเนี่ยเขาหลบกระสุนเนี่ย นั่นนะคือกระสุนความคิดลบถ้าเราไม่ฝึกจิตมาเนี่ยถ้านีโอไม่ฝึกจิตมาเนี่ย จะไม่สามารถพลิ้วไหวหลบกระสุนได้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ก็คือเราจะเห็นกระสุนความคิดลบ และเราจะไม่จับ ถ้ามีคนยิงกระสุนใส่คุณเนี่ยคุณจะเอาปกเข้าไปแอนรับกระสุนเหรอมันก็ต้องหลบจริงไหมนั่นคือศิลปะในการใช้ชีวิตเรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องอยู่เป็นนะฮะอยู่เป็นคือต้องฝึกจิตฝึกจิตเพื่อที่จะไปเผชิญสภาวะนี้แหละ หลายคนนี่นะครับมุมมองของการฝึกจิตซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากก็คือฝึกจิตเพื่อให้เราได้รับสิ่งที่เราปรารถนา แต่รายละเอียดที่ลงลึกไปกว่านั้นคือ สภาวะที่เราจะได้รับสิ่งที่เราปรารถนานั้นมันต้องก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาที่เรา ติดค้างที่เราไม่เคยก้าวข้ามได้และสิ่งเหล่านั้นที่เราก้าวข้ามไม่ได้เนี่ยมันจะวนซ้ำมาหาเราอยู่เรื่อยๆตามกฎแรงดึงดูดเพราะการทำงานในจิตของเราเนี่ยยังคิดถึงสิ่งเหล่านั้นในแบบที่ไม่รู้ตัวมันก็จะเกิดขึ้นกับเราซ้ำๆ คราวนี้ถ้าเราฝึกฝนจิตมีสตินะครับมีความระลึกรู้ตัวและมีพื้นที่ความสุขมากขึ้น เวลาที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเหตุการณ์ด้านลบเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราแบบวนซ้ำเนี่ย เมื่อเราฝึกวิทยายุทธมาดีแล้วเนี่ยนะครับเหมือนนีโอเนี่ยนะครับ มันจะเห็นหากระสุนที่ยิงเข้ามาตอนที่จิตตกกระสุนความคิดลบ มันก็อาจจะถากตัวเราบ้างแต่มันจะไม่โดนจังๆตอนที่เราไม่โดนกระสุนความคิดลบยิงใส่ตัวเราแบบจังๆไม่บาดเจ็บมากไอตอนไม่บาดเจ็บมากเนี่ยมันมีแรงที่จะเดินไปต่อมันมีพื้นที่ความสุขเหลืออยู่มันมีพื้นที่ของสติรออยู่นะครับไอตรงพื้นที่ว่างนั่นแหละ ไอเดียเขาจะมาตรงนั้น ไอเดียจากแหล่งสร้างสรรค์ที่เรียกว่าอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลนั้นเขาจะเชื่อมต่อ กับพลังความสุขเขาจะเชื่อมต่อ กับพื้นที่ว่างของชีวิตของจิตนะฮะคราวนี้ตอนที่เกิดสภาวะที่ รถมันหาไม่เจอ หรือเชื่อว่าตอนนั้นเชื่อว่าโอ้รถหายแล้วล่ะนะครับ มันมีเจตนารมณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือเจตนารมณ์ที่จะออกจากปัญหานั้นเจตนารมณ์ที่จะหาทางแก้ไขมันจะเกิดขึ้นมาเป็นปกติ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ว่างจิตใจเราสับสนจิตใจเราดำดิ่งไปกับความทุกข์นี่นะครับถึงแม้จะมีเจตนารมณ์ในการที่จะได้รับคำตอบได้รับทางออก อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลนะครับ ท่านจะเชื่อมโยงกับเจตนารมณ์ของเราและท่านจะส่งคำตอบทางแก้ไขมาให้เรานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ว่างเปรียบเสมือนเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือเนี่ย มาหาคนที่หลงทางอยู่กลางป่า แต่ไม่สามารถจะลงไปรับได้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จอดฮอเลยเขาก็ต้อง บินผ่านเลยไปแล้วก็ส่งคนเดินเท้ามาโอ้โห กว่าพนักงานกว่าเจ้าหน้าที่เดินเท้าจะมาช่วยเราเนี่ยมันกินเวลาอีกหลายวันนะครับเหมือนกับกรณีนี้นะครับ ถ้าผม ไม่เกิดความคิดนี้ปิ้งแวบเข้ามาว่าให้ลองเดินไปหน้าหมู่บ้าน ผม จะเลือกวิธีการอื่นที่ทำให้ผมเนี่ยทนทุกข์ทรมานมากยิ่งขึ้นนะครับผมอาจจะโวยวายผมอาจจะมาปลุกคนที่อยู่ด้วยแล้วก็แชร์ความตกใจให้ตื่นตระหนกกันไปใหญ่อะไรประมาณนี้สิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อเราสร้างเหตุในการตื่นตระหนกขึ้นในปัจจุบัน อนาคตเราก็ต้องไปรับสิ่งนั้นอีกเพราะมันเป็นสภาวะที่เป็นลูกโซ่ของพลังงานทางความคิดและความรู้สึกแต่ถ้าเราไม่ไปสร้างสภาวะตื่นตระหนกให้มันขยายตัวขึ้นเนี่ยนะครับแถมเราได้รับไอเดียปิ้งแวบว่า ลองเดินไปดูหน้าหมู่บ้านสิแล้วเราก็เจอรถจอดอยู่นั้นความจริงก็คือรถไม่ได้หายไปไหนแต่เราลืมนะแล้วมันก็จอดอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเราไปสร้างความตื่นตระหนกเนี่ย ท่านผู้ฟังครับทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากความคิดความรู้สึกและการกระทำเนี่ยนะ เราต้องไปรับผลของมันในอนาคตแน่นอนอันนี้ถ้าเราเรียนรู้เรื่องจิตในแบบที่ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราก็จะเห็นคุณค่าของใจที่สงบแล้วก็จะเห็นคุณค่าของการมีสติรับรู้สภาวะความคิดอันนี้ช่วยเรามากและถ้าเกิดว่าบนเส้นทางที่เราทุกคนเนี่ย กำลังถักทอไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะครับ การฝึกฝนสติเนี่ยจะทำให้เราไม่ไปสร้างปมขึ้นมา คำว่าปมเนี่ยคือสภาวะที่ตกอกตกใจสภาวะที่ฟูมฟายสภาวะที่ตีอกชกหัวเราไม่ควรที่จะสร้างเข้ามาในเส้นทางที่เรากำลังถักทอไปสู่ความสำเร็จเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะทำให้ความสำเร็จที่เราตั้งใจจะได้รับเนี่ยมันล่าช้ามันถอยหลังออกไปเราจะต้องเดินไปหาเขาอีกยาวนานนะครับนี่คือสิ่งที่เราหรือว่าผมเนี่ยได้รับจากการฝึกฝนจิตนะครับดังนั้นสภาวะของเวลาที่เราลืมนี่นะครับมันลืมจริงๆมันเป็นเรื่องของการจดจ่อดังนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ขี้ลืม นะครับถ้าท่านเป็นคนที่ขี้ลืม 1ให้ดูว่าระหว่างที่ท่านลืม ท่านนึกถึงเรื่องอะไร นะถ้าท่านนึกถึงเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ ชีวิตเลย อย่างเราจะต้องออกไปห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยแล้วเราลืมลูกกุญแจบ้าน แสดงว่า เราไม่ได้จดจ่อกับเส้นทางชีวิตที่จะไปห้างแล้วก็กลับบ้าน เพราะเวลาที่เราจดจ่อกับเส้นทางชีวิตที่เราจะไปห้างและกลับบ้าน ตอนที่เรากลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่ง คุณจะต้องนึกถึงลูกกุญแจบ้านที่จะต้องเข้าบ้าน แต่ถ้าระหว่างที่คุณจะออกไปห้างนะครับ คุณเดินออกมาจากบ้านเฉยๆ คุณล็อกประตู แล้วคุณก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่าคุณลืมลูกกุญแจบ้าน ต้องกลับไปดูว่าสภาวะตอนนั้นคุณคิดถึงเรื่องใด บางคนกำลังนึกถึงเรื่องที่เรากำลังอยากแก้ปัญหา เรื่องที่เราทุกข์ทรมาน เรื่องที่มันค้างคาใจนะครับ เราก็ ไม่ใส่ใจกับเส้นทางที่เราจะไปห้างและกลับบ้าน เช่นเดียวกันนะครับ เส้นทางที่เราเดินไปสู่ความสำเร็จนั้น เราก็ต้องจดจ่อ เราก็ต้องให้รายละเอียดว่าในระหว่างเส้นทางนั้น เราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เราต้องหยิบฉวยอะไรไปบ้างนะครับ เพื่อที่จะไว้ใช้ในอนาคต เหมือนที่เราต้องหยิบลูกกุญแจบ้านออกมา เพื่อที่จะได้ใช้ในอนาคต สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ไม่มีใจจดจ่อ ไม่มีสมาธิ ไม่มีจิตตั้งมั่น กับเส้นทางชีวิตที่เรากำลังถักทอไปสู่ความสำเร็จ จิตใจไปจดจ่อกับสิ่งอื่น กับสิ่งรอบตัว กับข่าวสาร กับโซเชียลมีเดีย กับข่าวด้านลบต่างๆ จนเราหลงลืมไปว่าจะต้องเตรียมตัวอะไร จะต้องหยิบฉวยอะไร จะต้องเตรียมพร้อมความรู้ จะต้องฝึกฝนจิตอย่างไร ในเส้นทางที่เรากำลังถักทอไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นสภาวะของคนที่ลืมบ่อยๆเนี่ยก็คือ 1. ไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ 2. จดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการมากเกินไป จนลืมรายละเอียดรอบข้าง อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า คนเรานี่นะครับ จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ คนรอบตัวต้อง support คุณ support ในเรื่องของให้ความรัก มีความสัมพันธ์ที่ดี เขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำทั้งหมด เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร เขาอาจจะไม่เข้าใจงานที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำอันนั้นไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องไปเรียกร้องให้เขาเข้าใจ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ เราต้องให้ความรัก เราต้องให้ความรู้สึกที่ดีกับคนรอบข้าง และเมื่อคนรอบข้างเนี่ย ถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำแต่เขาให้ความรัก เขาให้ความรู้สึกที่ดีกับเรานะครับ เราก็จะได้รับพลังงานตรงนั้น จนกลายเป็นอภิจิตหมู่ทำให้สิ่งที่เราปรารถนา ผ่านการงานผ่านหน้าที่ผ่านโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีกำลังใจไอ้กำลังใจนั่นแหละมันจะดึงดูดผลลัพธ์ที่เราต้องการเข้ามาสู่ชีวิตเร็วขึ้นนะครับ อย่าคิดว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของเราคนเดียว อย่าคิดว่าการ support จะต้องเกิดจากทุกคนรอบตัวเข้าใจฉันอย่างถ่องแท้ ว่าฉันทำอะไรบางทีเขาไม่เข้าใจแต่หน้าที่เราคือให้ความรักก่อนให้ความรู้หน้าที่เราคือเชื่อมโยงทุกคนด้วยพลังงานความรักเริ่มต้นยังไงถึงจะเชื่อมโยงผู้คนด้วยความรักคุณต้องรู้จักความรักคุณต้องเข้าถึงความรักที่อะไรที่มั่นคงที่สดใหม่อยู่เสมอนะครับก็คือการฝึกฝนในการเชื่อมโยงกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเพราะท่านคือความรักเพราะท่านคือความจริงเพราะท่านคือสภาวะที่เราเข้าถึงความสำเร็จผ่านความรักและความจริงการฝึกฝนในการเชื่อมโยงกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลอย่างที่ท่านนโปเลียนฮิลได้เขียนไว้ในหนังสือลองไปศึกษาหนังสือของท่านดูนะครับซึ่ง เราเองเนี่ยก็ถอดรหัสเรื่องนี้เราเองก็ถอดแบบฝึกหัดออกมาเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการในการฝึกฝนจิตในแบบที่ท่านนโปเลียนฮิลท่านเขียนไว้ในหนังสือลำพังแค่อ่านหนังสือเราคงจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเอ๊ะมันต้องไปฝึกยังไงแต่ถ้าเข้าสู่กระบวนการฝึกนะครับอย่างเช่นในคอร์ส30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตหรือติดตามที่YouTube นะทั้งช่องของผมแล้วก็ช่องโค้ชตุ๊กตานะครับหรือว่าในแฟนเพจ Facebook ยกจิตยกใจยกชีวิตของโค้ชตุ๊กตานี่นะครับ ก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอแล้วก็บทเรียนที่ ย่อยออกมาจากหนังสือก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามรับฟังได้ฟรีๆแต่คนที่ต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการฝึกเหมือนตัดสินใจแล้วที่จะเป็นนักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นนักกีฬาสมัครเล่นแต่เป็นนักกีฬาอาชีพเป็นคนที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จแบบมืออาชีพก็เข้าสู่กระบวนการคอร์สที่ฝึกฝนกันแบบมืออาชีพไปเลยอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังไลฟ์พอดแคสต์นี้นะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็การฝึกฝนจิตและแนวทางของการเชื่อมโยงกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลมานำเสนอให้กับผู้ฟังในลำดับต่อไปนะครับขอให้ติดตามนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Line @pakpong นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่รอให้ทุกคนได้นำไปฝึกฝนอีกมากมายวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ